ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้กับผมกรีนนั่นเองและในวันนี้ฮะเล่น Rush Bed Wars Day เป็นเวทเป็นวันแห่ง Bed Wars อีกวันหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งแต่เย็นนี้ผมลงฟาร์มสโมนเตอร์ให้ โอเค we are on Catalyst my favorite map ซึ่งความพิเศษของแบบนี้ก็คือ นี่ฮะ เตียงก็จะคุมให้ แล้วก็จะมี Emerald Generator อยู่ในอยู่ในอยู่ใน base ของตัวเอง โอเค กดคลิกซ้ายสองที ถ้าเริ่มมานะ กดคลิกซ้ายสองทีเพื่อเป็นการตอบ โอเคฮะ ถ้าจะยกเลิกก็กดคลิกซ้ายอีกทีนั่นแหละ นี่มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นั่นแหละนี่ Diamond Diamond Island ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นแบบ tier สามเลยนะ ไม่เอาไม่เอานะเดี๋ยวเรากลับไปซื้อ prot one prot หนึ่งนี่อ่ะมาเป็นของฉันโอเคเมื่อกี้ก็ผ่านแล้วรอบอยู่นี่เป็นไงคุณก็โอเคอะก็จะทำอย่างนี้นี่วางไปเลย ซึ่งการใช้บล็อกก็จะใช้แค่อันเดียว rush ก็หมายความว่าแบบอะไรไม่รู้อะไรสักอย่างแหละโอ้ สุดยอด เป็นการปูพื้นที่แบบสุดยอดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อบล็อกเพิ่มแป๊บนึงต้องสร้างความปลอดภัยให้กับเกาะเรา สุดยอด โอ้ sharp มาแล้ว ใครโดน damage อะไม่มีแค่โดนมี fall damage เฉยโอเค ปั๊บ ปั๊บ อันนี้คือแบบ มีมานานแล้วผมก็เลยเอามาเล่นบ้างเผื่อแบบหมดอายุเอาใครตกโลกอะ โอเคตรงนี้แล้วก็ นี่โอเคตอนนี้เกาะเรานี่ก็คือแบบ โอ้ ปลอดภัยปลอดภัยของปลอดภัยอ่ะ <laughs> โอเคบล็อกหมดอีก ไปเก็บของเพิ่ม โอเคตอนนี้เราจะเริ่มบุก บุกไปฝั่งอื่นนะ โอเคเดี๋ยวเราไป Diamond Island วู้เลยเฮ้ยพลอตสองแล้วเราต้องช่วยเก็บสะสม diamond กัน เอโยเอโย เออนั่นแหละในคิด โอ้โห diamond armor diamond armor อย่าคิดว่าจะสู้เรา เรือเราเหลือน้อยตั้งแต่แรกก็เลยสู้ไม่ได้ แต่ก็เป็นเกาะเกาะ diamond เกราะ diamond เกราะ diamond ไม่ใช่เกาะ diamond ไม่ใช่ได Diamond Island เดี๋ยวใครจะฟังผิด Detail with red เฮ้ยเราไปได Diamond Island ไปแล้ว โอ้โหดาบ diamond ดาบ diamond ดาบ diamond ของคุณ คุณอะไรสักอย่าง คุณสโลปิงวาฟเจ็ดสามแปดโหนี่คือแบบรวมกันแล้วต้องใช้สิบ emerald เลยนะคือแบบ emerald มันไม่ใช่ดอกบ่อยๆมันดอกน้อยมาก ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปซื้อฮิวคูแล้วแหละ โอเค เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องไปซื้อคอสแล้ว เรียบร้อยแล้ว เราไป Diamond Island ฝั่งนี้บ้างดีกว่า เงินมา อีเพร์ลเหรอ ลูเบสเรียบร้อย นกใครมาอยู่ใครมาอยู่นก มันระเบิดกระจกไม่ได้นี่นาไม่ฉลาดนะ no no ไม่ไม่เนี่ย รอด เตียงรอด แต่ชีวิตเราเกือบไม่รอดไม่ทั้งคู่แหละเกือบไม่รอด นะ โอเค เดี๋ยวเราไป Diamond Island เฮ้ยเอสตอนนี้เหลือเตียงเราอย่างเดียวที่ยังโอ้โหอย่างไกลยังรอดโอ้อะไรครับเนี่ยไกลไกลได้หมดเลย no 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 ลงโลกไปซะลงโลกไปซะอืออ้าวบ๊ายบายบาย Red team eliminated ไปแล้วห้า diamond เองเหรอคือไดได diamond มันจะ drop ทุกห้านาที เอ้ย ทุกสิบสองวิ ไม่ใช่ห้านาทีห้านาทีนั่นเกินไปอะโอเค เดี๋ยวผมไม่ได้มาบุกนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่ได้มาบุกนะ ผมจะมาเก็บ diamond diamond โอเค miner fatigue วู้เพจสองทุบเร็วมากสิบสามถ้ารวมกับถ้ารวมกับคนที่อัปเกรดเมื่อกี้ก็จะได้สิบเก้ากับซื้อพอสามได้เลยพอพอหนึ่งราคาห้าพอสองราคาสิบพอสามราคายี่สิบพอสี่ราคาสามสิบนะของนี้มี diamond ไหมไม่มีอะไรเลย Watch Green โอ้โห ผมเห็นได้ไงเนี่ย โอ้ยเกือบตกแหมวิ่งมาตั้งนาน ตกนี่เสียดายมาก เรามา Diamond Island ฝั่งนี้บ้างดีกว่า ถ้ามีแปดเราจะรวมเป็นยี่สิบเอ็ดนะ diamond diamond ยาเพื่อนเราอยากเก็บยาโอเค Blue team eliminated ไปแล้ว ตอนนี้เหลือ green นะศัตรูเรา ใช่ ทุกทีมเป็นศัตรูเราพลอตสามว้าวว่าละผมรู้สึกเหมือนเขาจะบุกมา อะไรไม่รู้ของผมเนี่ย โอเคใครวะใครวะโอเค ใกล้ชนะแล้วแหละ Alright team, we are on invasion, my favorite map.
เย็บ อู้ yellow เหมือนเดิม ไปได Diamond Island ครับ เต้นอย่างรวดเร็ว อีกเม็ดนึงสี่ ปึ๊บอ๋อเขาปาบิเชกมา ไม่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  ไม่ไม่ไม่นบ นบ ยังไงก็ไม่รอดบอกเลย That was easy. โอเค ห้า diamond อย่าอ่านว่า diamond กรุณาอย่าอ่านว่า diamond จงอ่านว่า diamond โอเคมาพลอตหนึ่ง เดี๋ยวเราไป Diamond Island ฝั่งนั้นบ้าง ปั๊บเต้นสายเป็นสายเร็ว เฮ้ยเรดไปแล้ว อีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึงจะแปดแล้วจะแปดแล้วนี่แน่เร็ว แปดเย้ แปดแล้ว ชาร์ปครับจังหวะนี้ต้องมา เพื่อความบันเทิงกรุณาดูรัชเพื่อความบันเทิง โอ้ผิด บลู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 คืออะไรครับเนี่ยบลูบลู โอ้โหดาบเหล็กดาบเหล็กว้าวว้าว เห็นเข้ามาหาเรียบร้อยเลย โอเคมาของ ซื้อของ เออเราควรซื้อขวานด้วยฮะ โอเคเดี๋ยวเราสะ สะสม ของเพื่อซื้อ เฮสสอง เฮสสอง บอกเลย เฮสสองใช้หกอีใช้หกได diamond นะ อ้าว blue team หนึ่งเต็ดไปแล้วตอนนี้เหลือ green ปะทะ yellow โอเคสองเมตรแล้วก็เก็บได้ผสมน้อยนะ เอาแล้ว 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 เตียง รอดไหม น่าจะรอด ใช่ โอเค อุ้ย silverfish อ๋อ yellow yellow ทีมเรา ทีมเรามาเสกมาทำไม silverfish โดน damage แค่ประติ๋วเดียวเองนะ เหยียบ เหยียบ เหยียบย้อย <laughs> เรียบร้อย โอ้ let's go ไปแล้วนี่กันเนาะต่อทางขวางโลกจ้ะ เก็บของหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ Is it a trap? โอเค trap นะ ซื้อกับดัก กับดักหนู โอเค ห้า เฮสองต้องมาจังหวะนี้อาจจะได้ทุบเร็วๆนะ ถ้าถามว่าทำไมไม่ซื้อ เฮหนึ่งก่อน เพราะว่ามีอยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็ โอ้โห ลืมไป ผมลืมว่าผมลืม โอ้ โอ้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  โอ้เรียบร้อย เขาคงตายนะ โอ้พลัสสอง เล่นนี้ไม่ได้ อย่าหวังนะว่าจะได้ไปเกาะกลาง บอกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บ stuff ที่สีแดงก่อนละกัน stuff ก็คือของนั่นแหละ ได diamond เรายังไม่เอาละกันนะ เผื่อตาย โอ้ ของเยอะ เฮ้ย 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 อ้าวหิว อุ้ย ไฟน้องคิว ไฟน้องคิว อ้าว ตกลงเฉย เฮ้ย เฮ้ย บล็อก ล็อกกี้แมน เห็นว่ามีคนอยู่ฝั่งนั้นอยู่หนึ่งนะ เก้า เฮ้ผมจะซื้อพล็อตสามได้ไหมนะดูซิว่าพล็อตสามจะได้หรือเปล่า มีได้เป็นไหมไม่มี โอ้ขาดเก้านะจังหวะนี้ขาด diamond เก้า เร็ว Let's go อ้าวเขาเหลือหนึ่ง Let's go plot three แทรปมาแล้วนั่นไงเขาทีพีมาเขาทีพี ใครใครใครอยู่ไหนผมได้ยินเสียงกระจกผมได้ยินเสียงกระจกไม่ไม่อยู่ไหน ยอดถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ภายคลิปหน้าครับบาย